วัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องพลายพระจันทร์ฉายนะคุณแม่ วันนี้เราก็มาเยี่ยมพี่พลายยอดรักนะครับผมยอดเลิฟนะคุณแม่ดู นะครับผม พี่ยอดรักนะครับผมไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับผม <laughs> อยู่ที่หมู่บ้านช้างมาตรกลางนะครับผม พี่ยอดรักของเรานะครับผมดู สูงมากนะครับคุณแม่ไอ้หนุ่มก้านยาวเลยทีเดียวนะครับผมดู โอ้ สูงหล่อมากๆเลยนะครับผมพี่ควานแกก็ไม่มีช่องเนาะคุณแม่ วันนี้น้องควานได้ผ่านมาน้องควานก็เลยได้มาถ่ายคลิป ให้รับชมนะครับผม โอ้พี่ยอดรักสุดหล่อนะครับผม หล่อมากครับคุณแม่ หุ่นของเขาก็ประมาณนี้นะครับคุณแม่ สมส่วนนะครับผมถือว่าสมส่วนทีเดียวเลยนะครับผม สวยมากนะครับผมงายาวนะครับผมเป็นหนุ่มหล่ออีกเชือกเลยนะครับผม ดูนะครับผม โอ้ไอหนุ่มก้านยาวนะครับผม พี่ควานก็นั่งอยู่หลังช้างเนาะ ดูนะครับผม เดี๋ยวไปสอบถามพี่ควานนะครับผมว่ายอดรักอายุกี่ปีนะครับผม พี่ควานยอดรักอายุกี่ปีแล้วครับผม
27 ปีนี้ครับ
อายุ27ปีแล้วนะครับคุณแม่ไม่มีช่องนะครับผม
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงขอบคุณ ท่านนะครับ
<laughs> พี่ควานบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ดูนะครับคุณแม่ ไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับผม งาโคตรสวยเลยนะครับผม วันนี้ พี่ยอดเลิฟนะครับมางานวันเกิดพลายสตางค์นะครับผม มามัดไว้รอที่ต้นไม้ก่อนนะครับคุณแม่
มากินสับปะรดรอนะครับ
<laughs> กินสับปะรดรอนะครับผม
กลับบ้านก่อนนะครับไม่ได้กินผลไม้ก่อนไม่ได้ลม
ดูนะครับผม ดูทางด้านหน้าเนาะ โอ้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะคุณแม่ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ